สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีตอนบ่ายๆแล้ววันนี้จากที่ไหว้พระแล้วเราก็มาพักแป๊บหนึ่งนะคะ ที่ดอยแม่ฟ้าหลวงค่ะ มาเที่ยวชมดูวิวทิวทัศน์นะคะ รอบๆค่ะ ดูสวยมากค่ะ เป็นดอกไม้ฤดูหนาวนะคะ นี่ยังอากาศเย็นอยู่นะคะเนี่ย สวยมากเลยค่ะ ดูสิ อยู่ที่นี่อากาศเย็นๆอยู่นะคะเนี่ย ก็แบบว่าอากาศสบายๆค่ะ อุณหภูมิน่าจะประมาณสักสิบกว่าๆได้นะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะดอกไม้ ตรงนั้นก็มีอีกค่ะ ตรงนั้น คน คนเยอะมากเลยค่ะ นี่ขนาดไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะคนยังเยอะเลยนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเออที่นี่ก็สวยดีค่ะ ชอบ แล้วก็อากาศสบายด้วย ยังไงตอนนี้เพื่อนๆทำอะไรอยู่คะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับวันอังคารนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้ยังไงเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปไปดูเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย